ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยแบบว่าเป็นอินฟูปุ๊บเหมือนมึงอ่ะเพิ่งมารู้จักกูตอนนี้แต่จริงๆอ่ะ
เออ
เกิน10 ปีอ่ะ
ทำซะชีวิตมันจะไม่ดีขึ้นหรือมันจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้ลงมือทำ
แกต้องยอมรับก่อนว่าแกอยากดัง เพราะว่าความมีชื่อเสียงมันคือบันไดของการที่แกจะได้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์มาใส่บนหัว
อืม
Welcome the BaanFarang sway on the beat. Playful and sassy, turn up the heat. Tight drum snaps and a catchy flow.
เริ่ม
แต่สักทีเนาะ BaanFarang เรามี YouTube สักทีเนาะ
สักท
เออีเราทำช่องทางเนี้ยจะได้ reconnect กับคน
ใช
ได้ว่าคนดูอะ
่
ว่าให้รู้จักพวกเรามากขึ้น
จริงๆเพราะเราไม่ใช่คนสวยอย่างเดียว
แต่
เป็นคนตลกสัสๆ
คนเฮียด้วย
คนเฮียด้วย
คนตลก
อยากถามเลยว่าคิดว่าเราอะเรียกว่าอินฟูหน้าเก่าได้ยังวะ
กูสำหรับแคทว่าแคทเป็นหน้าใหม่แต่อีน่าหน้าเก่าจริง
แรงมากคำถามนี้ เก่าเก่าอยู่
แต่นี้ไม่ใช่หน้าเก่า
ไม่แต่แคทรู้จักอีจูนตั้งแต่มันเป็นสะใภ้ไต้หวันอะดิพูดตรงๆแล้วตอนนั้นอะตอนที่
อ่าใช่
5-6 ปี
มึงเป็นอินฟูแล้วกูยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลยจูนกูพูดตรงๆจริงๆ
บ้า เจี๊ยบอะไร
แต่พี่อะรู้จักอีจูนเพราะจมูกตุรกี
เออเออเออใหม่อยู่
เอออันนั้นคือตำนานจริง
เออเออ
save รูปไว้ว่ากูจะไปทำจมูกตามอีนี่
เออเออ ยังบวมอยู่เลย
แล้วสุดท้ายได้ไปตุรกีปะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเพราะไอ้จูนอะออกมาก่อนว่าตอนนั้นมีปัญหา
จมูกติดเชื้อ
เออ
เออ
จริงๆชอบนะแค่รู้สึกว่าแบบแม่งเป็นอินฟูอ่ะมันต้อง real ๆแบบเนี้ยคือบางทีอ่ะแม่งต้องออกตังเองด้วย
ใช่ ใช
ออกตังเอง่ค่ะ
แล้วทำเองพอเฮียปุ๊บก็จะได้รีวิวได้ตรงไงว่ามัน
ตอนนั้นออกตังเองปะ
500,000
ไม่ดี
ฮะ
อันนั้นออกตังเองปะ
ออกตังเองหมดเลย 500,000
บ้าจริงปะเนี่ย
แต่เขาลดราคาให้นะลดให้แบบ10,000อะไร
เชี่ยแพงสัตว์
ของเจนี่แบบชอบป้ายยาเพื่อนอะแล้วแคทเบรก
เจเริ่มตอนไหนวะ
หุยนานมากเลยอะสมัยก่อนขายครีมด้วยนะเว้ยกูเคยขายครีม
ขายครีมอะไร
อ๋อ
เคยขายครีมชื่อมีออร่ามึง ไออันนี้ครีมแบบหน้าขาวครีมแบบมีสาหร่ายมี
ค่ะครีมขาว ตลอดปะ
แล้วตอน
ไข่มุก
นั้นมึงผิวยังไง คือตอนนั้นอะพอมึงจะขายครีมมึงเลยอยากเป็นอินฟู
ไม่เป็นชอบเป็นอินฟูมาตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
แต่อายุเท่าไหร่ถามหน่อยได้ปะ
ปะปายา
กี่ปีมาแล้ว
ก็น่าจะช่วงแบบตอนที่พี่แบบ25 26อะไรเงี้ย
งั้น consider ว่าตัวเองเป็นอินฟูหน้าเก่าแล้วกันหน้าเก่าไหม
หน้าเก่าที่ทำหน้าใหม่อยู่เรื่อยๆ
ว่าใน perception ของตอนเนี้ยที่เราอันเนี้ยแคทรู้สึกว่าเราหน้าใหม่นะเว้ยแคทอะก็อยากเป็นอินฟูมานานแล้วแต่ไม่กล้ายอมรับตัวเองเว้ยกูแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าก็แบบว่า
เออ เออ
เฮ้ยไม่อยากเป็นหรอกแต่ว่ารีวิวฉ่ำ
แต่มึงรีวิวเก่งนะแคทตั้งแต่เด็กอ่ะ
เออ
ไม่รู้ตัว
อี ใครที่ดู YouTube อยู่ไป search อันนี้ที่มึงบริหารปากอ่ะ
สวยอย่างไร
สวยอย่างไรอีแคทมันต้อง
เออเลิศเลิศ
ไปเอาอะไรมาอมไว้ในปากอ่ะแล้ว
สวยอย่างไร
นั้นอะเขาจ้างโปรดิวเซอร์มาคิดให้กูเลยนะแล้วคือกูไม่เป็นตัวเองเลยมึงกูแบบว่ากูเกรงกีเดสด้ามาก
แปลกจริง แปลกจริง เฮ้ย แต่จริงๆในคลิปอ่ะก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
ดูเป็นตัวเองเหรอ ไม่กูเปิดคลิปด้วยอย่างนี้ว่าไงเหล่าชนีน้อยทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวย
เออ
สวยอย่างไร
อย่างไร เหล่าชนีน้อยทั้งหลายรายการสวยอย่างไร
พี่บอกว่าอันนั้นคือมึง ก่งแล้วเหรอ เคยเห็น
คือมันเป็นยุคมืดจริงๆเว้ยคือไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยแบบว่าเป็นอินฟูปุ๊บเหมือนมึงอ่ะเพิ่งมารู้จักกูตอนนี้แต่จริงๆอ่ะ
เออ
เกิน10 ปีอ่ะที่เคยมีผลงานโลดแล่นอยู่ใน YouTube มึงขึ้นอะไรมึงขึ้นอะไรสวยอย่างไรแล้ว
นี่เดี๋ยวแปะแปะไว้เลยตรงนี้
เราแบบว่าเป็นตัวเองแต่มันเกินโอเวอร์นิดนึง
สรุปตอนนี้คลิปนั้นอ่ะล้านวิวเพราะว่ามีแต่คนกดไปดูว่าสวยอย่างไรวะตอนนั้น
เราอะพยายามเป็นอินฟลูกันมานานแต่จนกว่าเราจะ crack ตัวเอง
ใช่ใช่
กว่าจะดัง
ได้แบบกว่าจะทุกคนจะรู้จักแล้วกันกว่า
กว่าจะปึ้ง อย่าเรียก
เอาอย่าง
จะปังอะ
ว่าดังเขิน
นี้
คือเกือบ10 ปีอะมึงกูอะเกือบ10
กว่าจะ เออ
ปี
กูก็เหมือนกัน
มันเกิดมาจากความที่ว่าพอคนมันดูคลิปเราเยอะอะ
อืม
แคทเกิดจาก TikTok เลยเว้ยคือแบบขอบคุณแพลตฟอร์มนี้เลยรู้สึกว่าแบบแคทมาในจังหวะที่มันกำลังดังพอดี
เออ มันก็ใช่
อืมใช่
ดีมากเลยนะมันจะมีคลิปที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนอ่ะ
แต่งหน้าไปกินข้าวกับผัวเก่า ได้ล้านวิวแรกตั้งแต่แบบก้าวตีนออกจากบ้านจนไปถึงร้านอาหารตอนเลยว่านั่งกินข้าวกับผัวเก่าอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนผัวเก่าในกลุ่มแชทอะส่งมาแล้วบอกใช่
เออ แล้วอีผัวก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ผัวนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วบอกว่า my friend just text me you post video about us
แล้ว real time
real time real time คือแบบเพิ่งโพสต์ไปขำๆมันทำให้แคทรู้ว่าแบบเฮ้ยคนเรามันจะดังอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจดังแล้วมันดังได้เลยหรือว่าคือแบบคนมันจะดังอ่ะมัน
คือ real time มาก อืม
meant to be ดังอ่ะมึงลงคลิปแย่ตูดมึงก็ดัง
เออจริง
feel นั้น
เอาจริงๆนะมันต้องอาศัย consistency เนาะ
consistent อันนี้แคทว่าแบบ number one key
ความสม่ำเสมอแล้วเราต้องไม่ give up อ่ะ มันอยู่ได้
มันอยู่ได
เพราะเราทำด้วยเพราะว่า
้ มันใจ
เราชอบ
เวลา
รัก
ใจมัน
มันเลี่ยนเหมือนกันนะเวลาพูดแล้วแบบพอรักพอ
ชอบ
passion
passion แต่แม่งจริงๆนะ
แคทว่าทุกคนที่อยากจะเป็นอินฟูได้อะมันต้องมี inner ก่อน inner คือแบบ
อืม
แกต้องยอมรับก่อนว่าแกอยากดัง
อืม
เพราะว่าความมีชื่อเสียงมันคือบันไดของการที่แกจะได้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์มาใส่บนหัว สมัยก่อนอะแคทรู้สึกว่าการอยากดังเป็นเรื่องที่ผิด
ก็จะเห็นว่าการแสดงออก
การมั่นใจเป็นเรื่อง
เป็นการมั่นหน้า
อีนี่
ที่มั่น
มั่นโหนก
มันหนอ
หน้า
พอพูดอ่ะมันเลยกลายเป็น negative มากกว่า positive มันเป็น wording ที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ negative
แต่คนทำให้มัน negative
แต่คนทำให้มันแบบ
มัน negative แคทจำได้มันแบบเหมือน
negative
eyes open แคทอะคือพี่เนเว้ยพี่เนไหนเล่าสีอะแคทจำได้เลยตอนนั้นเราไปเล่นบ้านพี่เนบ่อยๆมี
อืม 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 เออ
deep conversation แล้วนางก็พูดไปเลยว่าอีแคท มึงต้องยอมรับกับตัวเองได้ก่อนว่ามึงอยากดังเพราะว่าความมีชื่อเสียงของมึงอะมันจะตามมาด้วย
อืม
opportunity แล้วก็โอกาสมากมาย
อืมอืม
ซึ่งแบบคำนั้นมันแบบ
มันก้องอยู่ในหัวเออ
เปิดโลกมันก้องอยู่อีแคทมึงอยากดัง
ใช่ พอไอ้เนะก็พูดกับพี่เหมือนกันบอกว่าปา
ใช่
มึงต้องการอะไรจากการทำตรงนี้คือถ้ามึงจะมาพูดว่าไม่ไม่ไม่กูมันไม่จริง
ไม่จริง
เพราะว่ามึงจะทำทำไมถ้ามึงไม่ได้อยากให้ใครดูนั้นอะ
ไม่จริง
accept goal ที่เราอยากทำเราก็ไม่ต้องอาย
ใช่ ยอมรับให้ได้ก่อนว่าตัวเองอยากดังอยากเป็นอินฟู
ใช่
แล้วส่วนใหญ่จะเห็นนะคนที่แบบมันหน้ามันโหนกคนที่โดนด่าแม่งได้ดีทุกคนอะไรมากมาย
ก็สำหรับแบบ ใครที่อยากจะเป็นอินฟู หนึ่งเลยที่จะบอกก็คือทำไปเถอะทำไปเถอะจะมี
ใช่
ทำไปก่อน
คนดูไม่มีทำไปก่อนสิ่งที่จะไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยคือการไม่ทำอะไรเลย
ทำไปก่อน
ถูกเราก็จะแบบมีการอ้างว่า กล้องต้องอันนี้
เออ
ไฟต้องนี้
สมัยก่อนพี่มีกล้องเยอะมากเลยนะซื้อกล้องอยู่นั่นแต่ไม่เคยถ่ายสุดท้ายตั้งแต่
ขาตั้ง เออ
day one จนวันนี้
กูใช้มือถือ
มือถือ
มือถือจริง
ซื้อกล้องอยู่นั่นแหละ
ซื้อกล้องซื้อไฟดิกันหรือไฟเจไม่พอหรือเจต้องมีไฟกระบอกมึงสุดท้ายกูใช้ไฟนางฟ้าน้องแนนอ่ะ
เออ เออจริงไหมนั่นคือที่สุด
อีห่า
มันไม่ได้อยู่ที่ tools เว้ยมันอยู่ที่ว่า action
action content อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ควรจะต้องมีการวางแผนหน่อยวางแผน
ใช่ใช่ ใช่
branding นะเหมือนคนที่เพิ่งจะเริ่มทำอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
อยากให้ว่า
จะเป็น influ ด้านไหน
ภาพลักษณ์จะเป็นยังไงคอนเทนต์ไปทางไหนเราต้องชัดเจน
ตาม passion แหละคาดว่าคือ
อืม
อืม
คนเราอาจจะเริ่มเป็น influ ด้านสมมติอาจจะเริ่ม beauty ก็ได้แต่สุดท้ายอะเมื่อเราสนใจเรื่องไหนมากๆแล้วเรา obsess อะเราจะมีพลังงานในการทำมันเว้ย
ใช่ ถูก
แล้วก็ไม่ผิดที่จะเปลี่ยนคอนเทนต์ตัวเองไป
ไม่ผิดไม่
ไม่ผิดใช่
เรื่อยได้ไม่ผิด
ผิด
พี่รู้สึกว่าคนดูเราจะต้องโตไปกับเราเว้ยคือ
คนดูรู้
ถูก
อืม
ตัวเราอ่ะเรายังไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
จริง
เนี่ยผ่านมา10 ปีเราไม่เหมือนเลยสักปีเป็นเดือนมึงนับเป็น
จริง
หน้ายังไม่เหมือนเลย
เดือนดีกว่าเพราะว่าทุกๆเดือนอ่ะ awakening เราไม่เหมือนกันเลยเว้ย
มันก็ไม่มีตายตัวแหละแต่เหมือนว่าถ้าคนที่ทำแรกๆก็วางแผน
อืม วางนิดนึง
ใช
branding ในระยะสั้นไป่ก่อนสักปี
เออ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งอยากได้คอนเทนต์ประมาณ
ใช่
ให้คนมันจำภาพว่าสมมติเป็นอีแคทอย่างเงี้ยอีแคทแคทแบบตั้งใจแคทเขียนไว้เลยเว้ยใน
ไหน อืม
bio เราอยากจะให้เขามองเราว่าอะไรคือแบบจริงๆมันมีเทคนิคนะเขาบอกว่าบางทีให้ตั้งชื่อไว้เลยเช่นแบบว่าพี่แคทสอนทำช่อง
ใช่ใช่ เออ
TikTok อย่างเงี้ยอ๋ออะไรอย่างเงี้ยพี่ปา
เออ
เออตั้ง
สอนเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ทำนะอย่างอีกเพจหนึ่งที่พี่เอาไว้รีวิวอ่ะก็ขึ้นเลยว่าแทนเอาไว้รีวิว
เออ ใช
เออเออเออ่เออ
คือ อะไรก็ได้ที่จะให้คนจำเราในภาพนั้น
จำเราได้
วางแผนในระยะสั้นก่อนก็ได้ แล้วก็
อืมวางแผน
วาง action plan สิว่าเราจะทำคลิปแบบสักอาทิตย์ละกี่คลิป
อืม
เออ คือ action plan สำคัญสุดเว้ย
อืม
ใช่
ใช่
พวกแกเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้มีใครมาจ้าง จ่ายเงินให้เราอัดคลิป
ใช่
คือเราต้องอัดเองก่อนจนกว่าจะมีลูกค้ามาจ้างเราอะเออ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือ action plan สำคัญมาก การวางแผนทำให้คนจำเราไปสักระยะหนึ่ง
ใช่ อันนี้เทคนิคพี่นะคุยกับ ChatGPT บอกเลยว่าฉันทำช่องแทนแทนไดอารี่อยากทำคอนเทนต์เหมือนพี่สาวคุยกับน้องสาว
อืม
คอนเทนต์ให้ประโยชน์ blah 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 เกี่ยวกับสุขภาพขออีกสัก3 คอนเทนต์มัน plan มาให้เลยเว้ยแล้วเราก็ดู
อืม อืม
dot point มันเอามาพูดเอาความรู้เราเข้าไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอามาดัดแปลงเอาอะไร
คือตอนนี้มันมี tool เยอะมาก
บอกตัวเอง
แล้วก็สุดท้ายแคทว่าบางทีอะสิ่งที่มันจะขวางกั้นไม่ให้แกแบบเป็น influ อะ
ใช่ ตัวแกเอง
คือตัวแกเองแล้วก็ self-doubt เว้ยการ
เออ
อืม
สงสัยตัวเองว่าตัวเองดีไม่พอ เพราะแคทเคยผ่านจุดมาก่อนคือแคทรู้สึกว่าตัวเองแม่งไม่เคยสวยเลยว่าแคทสวยไม่พอที่จะเป็น influ
มันเหมือนเรา label ไปแล้ว
ทั้ง ใช่ทั้งที่ข้างในกูคือสยายปีกอะ
อืม
กูข้างในกูแบบพี่กระเท
inner มันได้อ่ะ
ย
เออ
ตอนที่แคทเริ่มอัดคลิปแคทก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยหรอกแต่เหมือนแคทก็เริ่มสั่งจิตตัวเองว่า
อืม
ก็ช่างแม่งแต่ว่ากูอยากเป็น
อืม แต่ตอนนั้นสวยแล้วนะ
สวยนะ
ตอนนั้นสวยแล้วแต่เข้าใจความแบบ
เออเหมือนมัน
คนมันทับถม
ไม่เข้าใจ
inner มัน inner
เออ
คนมัน label ตัวเองไปแล้วว่าจนสุดท้ายแคทก็เหมือนต่อสู้
อืม
fight กับตัวเองจนเข้าใจว่าตัวเองสวยด้วยแล้วก็แบบรู้สึกว่าคนที่ดูก็ต้องได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้แหละวะเป็น
อืมอืม เออ
influ อ่ะดู goal อ่ะ benefit เงินอะเงินอะมันคือ benefit ที่แบบเราได้เพิ่มเติมแต่จริงๆสุดท้ายแกต้องมี
อืม
passion และ inner กับการทำมันด้วยเว้ยเพราะแกต้องทำมันนาน
จริงจริง จริง
ถูก
นี่ทำมากี่ปี
หก
6 ปี นี่เพิ่งทำจริงจังกัน
ปี
2-3 ปีเ
ใช่
หกปี
อง
แล้วของจูนมีปะมีปัญหาแบบ
คน มี แต่
ของจูนเป็นไง
จูนมาไวหายไวเป็นคนแบบ
จูนดีมากไอจูนมัน
หายไวอ่ะ
จูนโคตรดี
เป็นคนที่ดูมีความสุขอะ
จูนแม่งดีอ่ะเออ
เราหายไวอ่ะเออเคยเป็นบางทีก็โอ๊ยเบื่อไม่อยากทำแล้วก็จะคิดตลอดว่า ไม่มีอะไรทำมันแย่กว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่คิดมาตลอดอยู่ในหัวว่าไม่มีงานทำแย่กว่า
จริงจริง ใช่ใช่ จริง
ก็เลยแบบตื่นเป็นคนตื่นทำไวตื่น
ที่เรา มึงจำที่เราไปไอ้นี่ได้ปะที่เราไปลอรีโออ่ะแล้วคนที่เขาได้รางวัลที่ไปอีเวนต์เยอะที่สุดอ่ะแล้วเขาขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าทำไมถึงมีแรงไปอีเวนต์ได้เยอะขนาดนี้ไม่เหนื่อยหรอเขาบอกว่า
อันไหน เออเออเออจำได้ เออ เออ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 
เหนื่อยครับแต่จะเหนื่อยกว่าถ้าลูกค้าไม่เชิญไปอีเวนต์โอ้โหิคำนั้นคือ
จร ง ขนลุกเลย
พอช่วงนั้นน่ะเราไปอีเวนต์ฉ่ำม
บ่อยมาก
แล้วเราบ่นแล้วเราเริ่มบ่น
ากแล้วเราก็แบบว่าอีมันเหนื่อย
แล้วเราเริ่มแบบเริ่มไม่เห็นคุณค่าแล้วเพราะว่ามันเห่นื่อยมากแล้วแบบทุกคนการไปอีเวนต์มันแบบ
ใช มันเหนื่อยจริง
มันต้องแต่งตัวต้อง energy เรียก energy แล้วช่วงนั้นมันออกบ่อยมาก
ๆใช้ energy นี่ขนาดมีเพื่อนนะ
ใช่
ถ้าไม่มีเพื่อนไปคนเดียวแม่งเหนื่อยกว่าอีกนะ
ถ้าไม่มีเศร้ากว่าเพราะว่า
เราต้องจำ day one ของเราไว้เว้ยว่าจริงๆกว่าที่เราจะมามีโอกาสอย่างทุกวันนี้
อืม
มีลูกค้าจ้างโดนเชิญไปอีเวนต์อะเราก็เคยไม่ได้รับโอกาสแบบนี้มาก่อน
จริง
ใช่
ใช่แล้วเวลาลูกค้าเขา คือต้องภูมิใจและต้องดีใจที่ลูกค้าเขาแบบเรียน
อืม
เลือกเรา
เชิญเราเพราะที่นั้นจุนอยู่ไต้หวันใช่ปะ
เออ
จุนก็ไปเป็นถ่ายแบบให้เขาคนนี้เขาก็เป็น
เออ
influ แบบดังมากแล้วเขาก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วแบบเราเห็นเขาแบบไปแบบงานอีเวนต์ดังๆแล้วแบบ
เออ เออ
อยากไปแบบนี้บ้างแบบวันหนึ่งฉันจะต้องได้ไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ไปเออ เนี่ยเป็นไงเราได้สม
สมพรสาธ
สมพร
ขอบคุณก็ขอบุคุณลูกค้าทุกคนเนาะเรา
ขอบคุณลูกค้า
ใช
ต้องแบบ
ด้วย
บ่อกเหมือนอย่างที่เจบอกที่เจสอน manifest อะมันใช้ได้จริงนะเว้ย
ไอ้
ใช้ได้จริงๆจริง
จริงๆแต่ตอนนั้นอะยุคนั้นอะเราอาจจะไม่รู้จักว่ามันคือ
จริง
ๆคำนี้คือ manifest
การ manifest
ใช่ใช่
แต่มันมีมานานแล้วแหละ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยเขามีมาเขียนหนังสือแล้วก็แบบมีคนมาพูดมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันจริงนะอย่างที่เจบอกว่าให้คิดว่าแบบในทางบวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ใช่ ใช่
ถูก
เออ
คือสุดท้ายแล้วอะถ้ายังคิดบวกไม่ได้อะแต่อยากคิดลบกับตัวเองก่อน
ก็ เออ
พี่ว่า
ถูก
เออจริง
ใช
คือบาง่ทีอะเหตุการณ์คนแม่งไม่เหมือนกันบางคนก็แบบโคตรจะย่ำแย่แล้วแบบคิดบวกไม่ได้แล้วจริงๆ
เหมือนกัน
จริง
แต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือไม่คิดลบไปกว่านั้นอะ
ก็เออใช่
ๆใช
อย่าติดลบเป็นพอเอา
เอออย่าลบไปก่อนนั้น
่
แบบถ้าเราเริ่มนะเริ่มจาก ไม่ด่าตัวเองในกระจกไม่คิดเกลียดตัวเอง่ก่อน
ใช
จริงจริงจริง
แล้ว รักตัวเองค่อยค่อยๆรักก็ได้เออ
ค่อยๆรัก
หลัก
ก็เน้นเรื่องของความสม่ำเสมอ
อืม
จริงๆเพราะ
consistency is key
ถูกต้องเพราะว่า
ของคนนี้เขาทำมา6 ปีแล้วต้องฟังเขานะ
เออ 6 ปีแต่มีงานปีที่ สักปีงานเยอะๆปีที่สี่นะเว้ย
อืมหูนี่
อืมแต่ถ้ามีงานจริงก็เข้าปีที่สอง
นะ อืม
เพราะฉะนั้นโพสต์ 2 คลิปแล้วบ่นน่ะ
อย่า give up เอ
บ่นไม่ได้นะ
อย่า
อ
คะ <laughs>
เขาทำกันมันเป็น 6
ใช
เป็นปี
ปีเป็น 10
่ แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่อะหรือเด็ก gen ใหม่อย่างเงี้ยเขาเก่งมากเจแล้ว
อืม
มาก
แบบแค่ปีเดียวอะเขาก็ปุ้งปังปุ้งปังก็แต่
ใช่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 
จริง
สุดท้ายจะกี่ปีแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นอะเรารู้สึกว่าความสม่ำเสมอเป็น key point
ถูก
สำคัญ
จริง
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคลิปดังคลิปหนึ่งอะแล้วถ้าหยุดไปเลยอะมัน
ที่สุด
ๆมันก็ไม่มีงาน
ก็แค่นั้นนะเว้ยใช่มันก็แค่นั้นมันต้องสม่ำเสมอจริงๆเนาะ
ถูกใช่
อ่ะ
และค่ะรู้สึกว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะสิ่งหนึ่งเลยที่แคทว่าเป็น key ที่ทุกคนต้องมีคือความ confident เว้ยอย่าคิดว่าตัวเองดีไม่พอสวยไม่พอที่จะเป็นอินฟลู
อืม
อืม
อย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปทับถมตัวเองว่าแกดีไม่พอสวยไม่พอเว้ย
อืม อืม ถูก
ยอมรับให้ได้ก่อนว่าตัวเองอยากเป็นอินฟลูแล้วก็หาทางทำมันซะทำตามความฝัน
เออ ฝากไว้ข้อสุดท้ายเลยสำคัญมากๆทำเลยคืออย่าไปนั่งรอ
อืม อย่าหาข้ออ้าง
คือข้ออ้างเลิกหาข้ออ้างแล้วทำซะชีวิตมันจะไม่ดีขึ้นหรือมันจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้ลงมือทำ
จริง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทำเลยค่ะ
แม่สอนแล้วนะ
ใช
ทำวันนี้เพราะคนอื่นเขาทำไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
่ ใช
จริ
นะคะ
่
ง
เติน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 เติ
เตินเตินเติน
น
มันมีประโยคนึงที่เพื่อนสนิทจุนอะพูดว่าแบบพูดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบมันแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยมันก็พูดว่าแบบว่ามึงดูนะว่าเพื่อนคนอื่นเขาไปสวรรค์ละมึงจะอยู่นรกตรงนี้ก็เชิญ
อืม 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 โอ้ย
โอ้โห
คือทุกคนมันมีหน้าที่ของแต่ละคนต่างกันมันจะไม่มีใครมานั่งกระฉุดเราเราต้องฉุดตัวเองอะทำไปเลย
ต้องสู่ตัวเองอะ เออ ชีวิตมันสั้นอยากทำอะไรทำที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ใช่ anyway welcome สู่โลกอินฟูค่ะเข้ามาได้เลยเป็นเพื่อนๆของแก๊งบ้านฝรั่ง
นะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะขอ่แบบ
ใช บ้านฟัง
ขอล้าน
ติด
YouTube
sub พอไม่มากพอ
เราจะทำต่อเนื่องแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องมาพูดบ่อยๆเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใครอยากรู้อะไรในวงการหรือว่าเป็นแบบการป้ายยาต่างๆแบบไลฟ์สไตล์ของ
เออ
ใช่อยากรู้อะไรคอมเมนต์
พวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย
คอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี
โอเค
นะจ๊ะ
คอมเมนต์
ได้เลย
คอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี
โอเค
นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะ
Not here to chill, I'm here to slay. Command the room when I walk this way. BaanFarang where the queens unite. Turn the heat up, make the stars ignite. Drop that beat, it's a firework kind.